ได้ยินเสียงอยู่แล้ว อยู่ไหนอะบ่าว ดู เอ็นลังอยู่แล้ว ครับ ล่ามในแปลงไม้ครับ ดู กินต่อรงต่อรางเตียนปับๆ แล้ว มาถึงโดดลงทันทีครับ วัยรุ่น changhai ลักล่าม ล่ามสั้นๆ ครับ แต่อิ่ม ครับลูก จวดเที่ยว จวดเที่ยวเหรอ เดี๋ยวเรามากินน้ำข้างหลัง มาย่อย เดี๋ยวต่อ ทุกวันเป็นวันที่ท้าทายผจญภัย และมีความสุขครับ สำหรับชีวิตคนที่มีจิตใจที่รักช้างชอบช้างอย่างแท้จริงครับ ล่ามในแปลงไม้ครับ หญ้าเยอะแยะมากมาย รถดันขึ้นมาถึงครับ ฟอร์ด ฟอร์ดคู่ใจครับ ถึงไหนถึงกันครับ ถ้ามีถนน นี่สัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ สัญญาณขาดๆ หายๆ บ่าว บ่าวครับ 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 เอา
อุ้ย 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 ว่ามา อุ้ย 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 ว่ามา โอ้ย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 อย่าดึง
มาแล้วครับ พลายมาริโอ แกมาแล้วครับ ออกจากป่ามาแล้วครับ เอ้า เอ้า รูมันซึมนิดๆ กับพลายมาริโอ เอาได้นะ ตัวนะ ได้นะ
น้ำมันสั้น น้ำก็ยังข้างหลัง
น้ำยัง นู่นแกที่ปั๊มตันโตไว้นี่น้ำยัง
เนี่ย ช้างเคยขึ้นไหมเนี่ย แต่ว่า
ไอ้นั่นไอ้ที่พวย ทุ่งพวย ตั้งไว้ก็ตั้งลงนั่น แต่ป่าพืชนั่นยัง
ป่าไทยนี่ของลง ลำได้แบบบ้านเลย ป้านเลยเนี่ย
ลำไปนะ ให้ลำนี่ คนไปได้เมียทำรังเมียถุงมือ ไอ้จริง ไปได้เมียทำรังอันนี้ ที่คนไอ้อีเลียดนั่น ลูกกูตีเนี่ยไปทำทบทำรังกัน นั่นลูกผี
มันซึมอยู่วัน
ตรงนี้ไม่รู้ ดูมาเอง
เอ๊ะ
กลัวมาเองมั้ง
กลัวมึง
ตรงนี้กลัวมาเอง กลัวมาเองมั้ง
ทำใครตายอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวไปหน่อย เดี๋ยว
ไม่ได้ข้าว
ห้าวันเลย 5 วันนั้นก็
เออ จริงมันซึมๆ อยู่ปานนี้ก็ไม่จะยัดนี่ โอ้โห ล้านไรนู่น หนังบอกว่า อ้อยมัด อย่าผ่านหน้ามัน มันจะมันดีทุกวัน ฮะ
หางยาวอะ
ครับ มันจะดีทุกวัน โอเคครับ เริ่มมาก่อนครับ เช้าๆ ทุกวันคือวันทำงานของพวกเราครับ แม้บางวันจะไม่ลากไม้ ก็คือวันทำงานของเรา คืองานของเราคือการเลี้ยงช้างครับ เห็นไหมครับ ว่าเช้าๆ ตื่นมาตี 6 ตี 6 หรือ 6 โมงเช้า เราเตรียมสัมภาระกับข้าว มากินกันตอนเที่ยงนะครับ มาเลี้ยงช้าง มาทำงานกันครับ นี่คือวิถีของพวกเราครับ อีกมุมหนึ่งของชีวิตช้างไทยครับ